อะไรอะคะป้าเกียว
ซอให้ฉันตุ๋นยาบำรุงท้องมาให้
หืม กลิ่นแรงจังเลยค่ะ
จับซาไทเป้า สมุนไพรหลายชนิด ซอไปหาซื้อมาจากร้านขายยาจีนเยาวราช ยาเนี้ยบำรุงเลือดบำรุงครรภ์แก้ท้องอืด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต
ค่ะก็ดูน่าจะบำรุงหลายอย่างอยู่อะกลิ่นแรงขนาดเนี้ย ดูท่าจะขมน่าดูเลยนะคะ
ฉันทั้งเคี่ยวทั้งตุ๋นมาตลอดคืน เมื่อคืนตอน2 ยามซอก็ยังลงมาดูนะ เธอดื่มมันให้หมดนะซอจะได้สบายใจ
ป้าเกียวคะ เรื่องที่มากับป้าเกียวหาว่าพิมพ์ขโมยของอะ ตกลงเราจะลืมไปเลยเอางั้นใช่ไหมคะ
เรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ลืมไปดีกว่านะ คุณก็อดทนมามาก บางทีลูกคนนี้จะช่วยคุณได้นะ
โอ้ยกินกินเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวก็เย็นหรอก
ดื่มซะให้หมดนะ
อืม โอ๊ย อ๋อ แล้วโอ๊ย
เดี๋ยวฉันช่วย
เบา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 หน่อยเบาหน่อยพอดีหลานฉันเป็นอะไรพอดีอะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าเกียวเดี๋ยวพิมพ์จัดการเองค่ะ
มันกินหมดไหมเกียว
หมดค่ะซอ
ดีดีดีถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเกียวต้มน้ำนะในหม้อนะแล้วก็ตุ๋นไฟอ่อนๆเข้าใจไหมแล้วก็ให้มันกินช่วงบ่ายนี้ให้มันดื่มให้หมดเลยเนี่ยหมอร้านขายยาเขาบอกว่า1 ถุงเนี่ยต้มได้2 ครั้งเข้าใจไหม
ค่ะซอ
เอ้าแล้วยืนอยู่ทำไมล่ะ
คุณพิมพ์ฝากขอบคุณเรื่องสมุนไพรค่ะ
ฉันบำรุงหลานฉัน นี่เกียวฉันนี่เหมือนเขาว่าเลยเนาะเกลียดตัวกินไข่ <laughs> อ๋อนี่เกียวอย่าลืมนะต้องเฝ้าดูแลมันให้ดีอย่าให้มันเนี่ยเที่ยวยกของอะไรหนักๆมันยิ่งดูซุ่มซ่ามอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวหลานฉันเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เข้าใจนะ
ค่ะซอ ยาจีนค่ะกำลังร้อนๆดื่มเลยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพิมพ์เข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะป้าเกียว
เอ้าตาซองแกกลับมาแล้วเหรอ มากำลังไลน์หาแกพอดีเลยว่าแกจะกลับกี่โมง มานั่งนี้สิ
มีอะไรครับม้า
นี่แกพาเมียไปตรวจท้องมาหรือยัง ป่านนี้คงรู้แล้วมั้งว่าแกได้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง
พอดีงานที่โรงงานยุ่งมากเลยนะครับก็เลยไม่ว่างพาพิมพ์ไปเลยครับ
จะบ้าหรือไง โอ๊ยเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าแกไม่ไปเองแกก็ต้องกำชับเมียให้ไปหาหมอเร็วๆเข้าใจไหม
มาไม่ลองพูดกับพิมพ์ดูเองล่ะครับ
คือ เอาหน่าฉันว่าแกน่ะเป็นคนบอกดีแล้วอ๋อนี่แล้วแกอย่าลืมนะให้ไปบอกไอ้อุลตราซาวอะไรด้วยล่ะตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะ ว่าได้เด็กผู้ชาย หรือว่าเด็กผู้หญิงแล้วมันรีบบอกมาด้วยนะเข้าใจไหม จริงๆมาอยากได้หลานชาย แกต้องมีหลานชายให้มานะ
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจที่สลาย เชื่อ